กลัวเขา มีกวางด้วยไหม มีกระดิ่งด้วยไหม อ้าว ปรบมือดังๆ ต้อนรับซานตาคลอส ซานตาคลอสครับ เขาเป็นใครมาจากไหน เราไม่รู้ โอ้ วันนี้โด่งดังใหญ่เลยซานตาคลอสครับ ด้านนี้ก็ได้ โอ้โห ระวังต้นกล้าล้มทับเพื่อนนะลูก ระวังลูก
โอ้โห ซานต้าคลอส
มีช่วงบอกว่าพิธีกรพูดคุยทักทายกับซานต้า เดี๋ยวคืนวันอาทิตย์นี้ซานต้าต้องงานหนักแล้วนะเนี่ย นักเรียนต้องเตรียมถุงเท้าไว้หน้าบ้านใช่ไหมครับ ข้างเตาผิงไฟ แล้วซานต้าก็จะไปเอาขนมเอาของขวัญใส่ไว้ในถุงเท้า เออ ฝรั่งเขาไม่ถือครับ ฝรั่งเขาไม่ถือ
ใส่ทั้งวันใช่ป่ะเนี่ย พอมาถ่ายให้หน่อย มาเดี๋ยว
Hello, everybody.
โอ้
Hello. Hello, student. Okay. Are you ready? Whoa, very good. สวัสดี สวัสดี
พูดไทยได้ด้วย
ซานต้าเซนตี้ที่น่ารัก น้องแม่และไงทุกๆ คนนะครับ เราวันนี้ใครที่เป็นเด็กดี เป็นนักเรียนที่น่ารัก ลุงซานต้าก็จะแจกขนม ลุงซานต้ามีขนมในกระเป๋านี่ เยอะแยะเลย อยากได้ไหมครับ อยากได้ เป็นคนดีไหมเอ่ย ลุงซานต้าจะให้ของขวัญกับเด็กที่เป็นคนดี โอเค เก่งมากสัญญานะครับ
ครับมา
ว่าจะเป็นเด็กดีครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
นักเรียน มีคำถามว่า Where you come from ซันคอสมาจากที่ไหนครับ เชิญคุณครูทุกท่านครับ เรียนเชิญคุณครูพัชรเขตคุณครูตุ๊กตาครับ คุณครูทุกท่านครับเชิญครับ ครูยุพินครับเชิญครับ ครูนุชครูแหวว ครูเจน เดี๋ยวไปด้านนู้นด้วยก็ได้ครับ
อีโน่เอ้ยหัวกันเนี่ย
ซานตาคลอส where you come from?
I come from
เมืองใหม่
น้องเรียนไงสักครู่